สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของโปรแกรม SAP ความเป็นมาของ SAP SAP ย่อมาจาก System Application and Product in Data Processing เป็นบริษัทสัญชาติเยอรมันก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง โดยอดีตพนักงาน ไอ บี เอ็ม ห้า คน และเจริญเติบโตจนกลายเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่ใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของโลก มีบริษัทที่มีการใช้โปรแกรม SAP มากกว่า หกพัน บริษัท และมากกว่า ห้าสิบ ประเทศ SAP มีส่วนแบ่งในตลาด Client Server Software มากกว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีผู้ใช้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี มียอดขาย SAP อาร์ สาม มากเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี โดยเป้าหมายธุรกิจเริ่มแรกจะเน้นลูกค้าที่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ แต่ในปัจจุบันได้ขยายธุรกิจมาในลูกค้าที่ขนาดเล็กและขนาดกลางด้วย SAP คือโปรแกรมที่ช่วยจัดการสายงานของทุกสายงานของธุรกิจ ให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ สามารถนำไปใช้ประกอบการดำเนินกิจกรรมของธุรกิจได้ และผู้บริหารสามารถเรียกดูข้อมูล และตรวจสอบข้อมูลสถานะของบริษัทได้ โดยทำหน้าที่จัดการเกี่ยวกับทรัพยากรขององค์กร เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดย SAP จัดเป็น อี อาร์ พี ประเภทหนึ่ง อี อาร์ พี เป็นซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่ที่เอาไว้ใช้ในการวางแผนทางด้านต่างๆ เหมาะสำหรับองค์กรที่มีขนาดใหญ่ และต้องการโปรแกรมควบคุมการจัดการที่มีประสิทธิภาพ โดยมีหลักการคือ บันทึกข้อมูลลงเพียงครั้งเดียว แต่บุคลากรในบริษัทสามารถเปิดดูข้อมูลจากหลาย ๆ แผนก ซึ่งจะช่วยให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงาน แต่มีค่าใช้จ่ายในการลงทุนติดตั้งค่อนข้างสูง ความสามารถและข้อดีในการทำงานของ SAP หนึ่ง การจัดทำเหมืองข้อมูล สอง การจัดทำคลังข้อมูล สาม ระบบบริหารความสัมพันธ์ลูกค้า Integration Business Planning แล้วส่งต่อข้อมูลไปในระบบ อี อาร์ พี ซึ่งสามารถดูผลผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ สาม การทำ Strategic Management Balance Scorecard การติดตามและการประเมินผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด เค พี ไอ การวิเคราะห์แนวโน้ม การวิเคราะห์สถานภาพปัจจุบัน อดีต และอนาคตขององค์กร ข้อดีของ SAP เป็น Data Flow ที่ไหลไปได้ในทุกหน่วยงาน ไม่ต้องทำซ้ำ เช่น ระบบ เอช อาร์ ใส่ข้อมูลพนักงานใหม่ ข้อมูลดังกล่าวจะลิงก์เข้าหา เอฟ ไอ เพื่อดูแลระบบเงินเดือน การเอาเงินเดือนเข้าธนาคาร การหักภาษี เป็นต้น การควบคุมจากศูนย์รวมเดียวของทาง ไอ ที ไม่ต้องมีหลายระบบที่คุยกันไม่ได้ เช่น ระบบ เอช อาร์ คุยกับระบบ Production เรื่องกำลังคนเพื่อวางแผน Capacity Planning ไม่ได้ หรือระบบ เอช อาร์ คุยกับ เอฟ ไอ เรื่องบัญชีเงินเดือนไม่ได้ เป็นต้น
โมดูลต่าง ๆ ของ SAP อธิบายแอปพลิเคชันโมดูลหลักในระบบ SAP Financial Accounting หรือโมดูลทางด้านบัญชีการเงินประกอบด้วย ระบบบัญชีแยกประเภททั่วไป ระบบบัญชีเจ้าหนี้ ระบบสินทรัพย์ถาวร ระบบทางการบัญชีต้นทุน ระบบการบริหารเงินสด ระบบบัญชีลูกหนี้ รายงานการเงิน การทำบัญชีโครงการ Controlling หรือโมดูลทางการบัญชีจัดการหรือบัญชีบริหาร เป็นการทำบัญชีสำหรับภายใน เช่น รายงานสำหรับผู้บริหารที่ใช้ในการตัดสินใจ Fixed Asset Management หรือโมดูลทางการจัดการสินทรัพย์ถาวร ระบบสินทรัพย์ถาวรทำการบริหารค่าเสื่อมราคาและต้นทุนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ที่จับต้องได้ เช่น สิ่งก่อสร้าง ทรัพย์สมบัติ เครื่องมือ และอุปกรณ์ Sales Distribution หรือโมดูลทางด้านการขายและการกระจายสินค้า ประกอบด้วย ระบบการบริหารการขาย ระบบการวิเคราะห์ยอดขาย การยืนยันวันส่งสินค้า ราคาและส่วนลดของผลิตภัณฑ์ ระบบสนับสนุนการคาดคะเน ระบบการบริหารลูกค้าสัมพันธ์และอีคอมเมิร์ซ ระบบการบริหารการจัดซื้อ ระบบการบริหารสินค้าคงคลังและวัตถุดิบ Material Management หรือโมดูลทางด้านการวางแผนความต้องการวัตถุดิบ เป็นกุญแจสำคัญของการวางแผนโรงงาน ซึ่งจะใช้ตารางการผลิตหลักของโรงงานและแหล่งที่มาของอุปสงค์และอุปทานอื่น ๆ เพื่อคำนวณหารายได้ต่างๆ Production Planning หรือโมดูลด้านการวางแผนการผลิต ประกอบด้วย ระบบการจัดการข้อมูลผลิตภัณฑ์ โครงสร้างของผลิตภัณฑ์หรือรายการวัตถุดิบ ขั้นตอนการผลิต ระบบวางแผนความต้องการความสามารถทางการผลิต ระบบการวางแผนการผลิต ระบบการควบคุมการผลิต ระบบต้นทุนทางด้านการผลิต ระบบการบริหารผลิต และกลุ่มโครงการ Quality Management หรือโมดูลทางด้านการจัดการด้านคุณภาพ ระบบการจัดการคุณภาพ จะทำการรวบรวมเทคนิคในการปฏิบัติงานต่าง ๆ ที่สามารถตอบสนองความต้องการในการควบคุมคุณภาพ การสร้างและการบริหารแผนการตรวจสอบคุณภาพ การควบคุมการสูญเสียที่เกิดจากการผลิต และการรวบรวมระเบียบการตรวจสอบคุณภาพ
Plant Maintenance หรือโมดูลทางการซ่อมบำรุงโรงงาน เป็นโปรแกรมการบริหารงานและควบคุมระบบการซ่อมบำรุงด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เป็นการบริหารงานและควบคุมระบบซ่อมบำรุงที่มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นระบบการทำงานภายใต้ระบบงาน SAP และเป็นที่นิยมใช้กันในบริษัทชั้นนำทั่วไป โดยการควบคุมระบบงานซ่อมด้วยใบสั่งงาน และการวางแผนงานบำรุงรักษา โดยระบบมีความสอดคล้องกับระบบ ที พี เอ็ม ซึ่งระบบ ที พี เอ็ม นั้นเป็นที่นิยมใช้กันอย่างกว้างขวางในระบบอุตสาหกรรม ซึ่งประกอบด้วย ห้า โมดูลหลักครับผม Human Resource หรือโมดูลทางด้านการจัดการทรัพยากรบุคคลประกอบด้วย หนึ่ง ระบบการบริหารงานบุคคล สอง ระบบการบริหารเวลาการทำงาน สาม ระบบการบริหารเงินเดือน และ สี่ ระบบการประเมินผล Treasury หรือโมดูลทางด้านการบริหารเงินประกอบด้วย หนึ่ง ระบบการบริหารเงินสด สอง ระบบการบริหารงบประมาณ สาม ระบบบัญชีลูกหนี้ และ สี่ รายงานการเงิน Workflow หรือโมดูลทางด้าน Flow ของกระบวนการทำงานประกอบด้วย หนึ่ง การสร้างรายการเปลี่ยนแปลงของคลังสินค้าและวัตถุดิบ ทั้งการรับ การจ่าย และการโอนย้าย สอง ข้อห้ามต่างๆ ในการทำรายการเปลี่ยนแปลงของคลังสินค้าและวัตถุดิบ สาม การตรวจสอบติดตามรายการเปลี่ยนแปลงของคลังสินค้าหรือวัตถุดิบ และประวัติการบันทึกในระบบ สี่ การกำหนดโรงงาน คลังที่จัดเก็บ โรงเก็บสินค้าและหรือวัตถุดิบที่หลากหลาย ห้า การควบคุมติดตามที่ตั้งและกลุ่มของวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ หก การจองและการจัดสรรวัตถุดิบและสินค้าคงคลัง เจ็ด การตรวจนับของในคลังตามวาระเพื่อพิสูจน์จำนวนยอดคงคลังในมือ แปด การปรับยอดในคลัง เก้า ความสามารถในการใช้หน่วยวัดที่หลากหลาย สิบ การวิเคราะห์แบบ เอ บี ซี เพื่อแบ่งกลุ่มความสำคัญของผลิตภัณฑ์และวัตถุดิบ สิบเอ็ด รายการต่างๆ เกี่ยวกับระบบคลังสินค้าและวัตถุดิบ Industry Solution ส่วนของระบบงานธุรกิจเฉพาะ โดยที่ไม่ใช้โมดูลมาตรฐานของระบบ SAP อาร์ ที ซึ่งจะมีทั้งระบบ Aerospace Automotive Banking Chemical Consumer Product Engineering and Construction Healthcare และระบบ Hire